เขาบอกว่าผมไม่ใช่คนไทย แต่เวลาประเทศไทยเจ็บผมก็เจ็บเวลาทหารไทยสู้ผมไม่เคยนั่งดู ผมจุดธูปผมไล่คาถาผมเรียกบ้านปลาบุรุษมา ใช่ครับ ผมเล่นของ เพื่อทหารไทยผมเป็นแค่คนผิวดำจากแดนไกลแต่หัวใจผมอยู่เมืองไทยทุกวันไงกินส้มตำจนน้ำตาไหลแล้วก็สวดมนต์เพื่อทหารไว้ ที่สามผมยังจุดเทียนอธิษฐานให้พี่ทหารไม่เหนื่อยเกินน้ำมนต์ผสมเรดบูลกับข้าวเหนียวขอทหารไทยทุกคนโชคดีมีชัย